ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใส่กางเกงในแขนยาวทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาสุ่มทีมในโหมดจานดับแต่เหมือนว่าเบอร์3จะมีประเด็นแล้วเอาล่วงหนึ่งครับ เพื่อนเรานี่มันสายบู๊จริงๆลงไม่ถึง10
ไปที่คลังแสง
นาทีมึงก็ล่วงเลยเฮ้ยมีตัว หัวแตกหนึ่งมาดิ มือเปล่าให้2มีของให้4ครับ ยืนเฮ้ยยืนโล่งเหรอยืนโล่งก็ล่วงมาดิครับน้องประมาทศัตรูเกิน เกิดมาเพื่อนไม่เป็นไรผมมีเหลี่ยมผมชุบได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบตาย มึงใช้ปืนอะไรยิงมันเนี่ยโอ้โหโคตรแรง ไอหมอนี่มันง่าวอ่ะมันดันมาแล้วอ่ะเอาน้อยหน่าไปกินหน่อยไม่เหนื่อย เอาดิ มันเอาจัดไว้ตัวนี้มันเอาจัดมันดันดูเลยว่าเฮ้ย ดันมาว่ะ เออมาหางน้อยหน่าเอ้ยมาหางน้อยหน่ามาดิ มาดิยิงสุดลับทางราชการครับน้องปาไม่โดนหรอก ลูกแรกยังพอทนลูกสองกูพอเลยกูไปก่อนแล้วอุ้ยใครอยู่ก็อยู่ ไอ้นี่มันมีของเยอะเกินเพิ่งลงมาเอง นี่ไงล่วง เป็นไงนายห้าวเกินกลายเป็นกองศพเลย ดูของมันที่หูยของอย่างฟูซองพวงโอ้โห ว่ายทำไมมันจะชาร์จอย่างเดียวเลยมีซองควงนี่เอง เมืองต่อไปที่เราจะไปคือเมืองข้างหน้าเลยครับทุกคนมีคนชุบอยู่น่าจะเมตตี้ที่เราเล่นอยู่ จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน <laughs> เจ็บจัดเรียกหมอด่วนเรียกหมอด่วนอุ้ยโคตรเจ็บรอช้าอยู่ใหญ่ครับขี่รถไปชาร์จแม่งเลย แวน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 ไม่ใช่เด็กเว้นก็เว้นได้ครับว้าว ไปด่วน มีซากของไอวอลตั้งอยู่ อยู่ในเอ่ยมาหานะจ๊ะอยู่ในเอ่ย เอ้าเปิดจุดแบบนี้ น่าจะไม่รอดนะน้อง เปิดจุดไอ้ฆาตกรวิ่งผ่านหน้าไปอ่ะ หันหลังมาด่วนยาไล่ตะตูล่วงหนึ่งหัวหลุด น้องก็ประมาทพี่เกินหันหลังไอ้พี่เลยหรอ มันต้องมีอีกอ่ะเพื่อนมันอ่ะ วิ่งไปไหนเอ่ย เฮ้ยได้ยินเสียงทางขวาวิ่งมาแล้วจะไปไหนจุ๊บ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 ไปไหนอ่ะโอ้ฟังดีๆน้องอุ้ยไม่โดนชิบหายละ เปิดพลาด ไปไหนอุ้ยแดงเชือกล่วงไปดีครับน้อง ลากออกเลยเพื่อนนายอยู่ไหนมันต้องยังอีกอ่ะมันไม่ตายเอ้ยมีเสียงตีนข้างหน้าเอ้ยมาดิอุ้ยเปิดไม่โดนอีกแล้วอุ้ยไอ้วอลไม่ติดเลยเกมดีเกินไอ้วอลไม่ติด มาดิม้วนโคโน่รู้จัก werewolf เปล่าน้องพี่สิทธิ์ werewolf มาดิหัวหลุดไปอีกหนึ่ง มอตตี้เลยอ่ะขอบคุณสำหรับ3อีลิม อิ่มเลยครับเมืองนี้เฮ้ย พี่เหมือนผมได้ยินเสียงตีนอะแถวเนี้ย เนี่ยเฮ้ยมันวับเฮ้ยมันวับข้างหน้า ไปได้ ล่วงดิครับน้องวิ่งหันหลังอีกแล้ว เวลาวิ่งกันน้องต้องวิ่งหันหน้าอย่าวิ่งหันหลังเพราะมันมองไม่เห็นศัตรูที่อยู่ข้างหลังเว้ยจำไว้จำแล้วนำไปใช้ พี่อะวิ่งหันหน้าตลอด ข้างหน้ามีตัวเบอร์สี่มันมีประเด็นเฮ้ยเบอร์สี่จะตายขาต้องแข็ง ขาต้องแข็งไอ้วอต้องไวนายจำไว้วูบได้หรือเปล่าเฮ้ยกูบอกไอ้วอต้องแข็งไอ้วอต้องไว โอ้ยมันอยู่ในไอ้วอลมันขังตัวเอง แบบนี้ต้องเจอลามุดลำใจแล้ว เต็มเลยครับ ล่วงไปดิ ที่ข้างหน้ามีตัวขวามีวัดเป่าวัดเป่าอุ้ยจะตัดหัวแตกหนึ่งครับ วัดเป่าศพข้างๆมีให้เห็น เจ็บไม่จำต้องซ้ำที่เดิม ห้ามน้องเอ้ยเพื่อนข้างๆก็มีเห็นน้องจะวัดกับพี่ก็ พี่นี่เปิดเป็นหัวน้อง ทำก่อนเลย ฟาร์มอิ่มๆเฮ้ยมีตัววิ่ง มีตัววิ่ง เอ้ยโหไม่ล็อกมุมมองไกลเกินไปเพื่อนชาร์จด่วนเลยข้างหน้าไปเลย มันไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันวิ่งมาแถวนี้อ่ะเสียดายว่ะซ้อมเกาะแปรบ เฮ้ย ใครนั่งไงแบบอยู่หัวหลุดไปอีกโอ้โหน้องประมาทเกินไอ้บอลไม่ตั้งเฮ้ยเพื่อนโอ้โหล่วงสองชิบหายละ อุ้ยเปิดแรงเกินปืนอะไรวะเนี่ยโอ้เกาะเกือบแตกมันเปิดหัวด้วยโอ้โหมีหมีด้วยนะมึง ชอบหมีอ่ะน้อง ไปกันเถอะเพื่อน เข้าวงกันก่อนทิศทางลมเราเสียเปรียบเราอยู่นอกวงมันอยู่ในวง แบบนี้เราไม่ได้นะถ้าวัดคือเสียเปรียบจัด เอาเพื่อนกูบอกว่าอย่าเปิดก่อนโอ้โห ประมาทศัตรูอีกแล้ว เดี๋ยวไปชบใจเย็นโอ้โหมันลากเลยว่ะ โอ้ยซ้ายก็มา ขวาก็มี เสียเปรียบจัดเลยนอกวงด้วยเรา ประมาทศัตรูอะน้องยืนหันหลังไอพี่แบบนี้น้องรู้เปล่าพี่เป็นใคร เยอะปืนที่อะไรวะเนี่ย เข้าหัว26ปืนหรือตัด โอ้โคตรเบา XM8 ยิงหัว ไอ้นี่เป็นงานอยู่นะหน้าผมเนี่ยมันดักโอ้โหแม่งตัวหมีนี่ว่า กูว่าทำไมเป็นงานจัง พันยาใหญ่ก่อนเลยจังหวะนี้เผื่อมันเซ็ตระเบิดมาเราไม่ต้องพันยาเพิ่มนะครับ เฮ้ยมันคุยไม่นามา โอ้โหแม่งป่าแม่นด้วยชิบหายละ มาดิโชคดีที่พันยาใหญ่ นี่มันห้าวจัดมันดันมาเลย ดันผิดคนแล้วมึงดันผิดคนแล้วน้องมาดิไอ้วอต้องไวเว้ย มึงง่าวเหรอน้องฮะส่วนมากคนง่าวจะกินข้าวผ่านทูบ กล่องสอบไม่เห็น
ช่วยด้วย
ใจเย็นดิเบอร์สี่ขอโอกาสให้เราพันยานิดนึงได้เปล่า โอ้เราจะตายอยู่แล้วเนี่ย เราไม่ชุบครับโอ้โหหน้ามี โดนดักแล้วว่ะเข้าวงยากจัด อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้สัส คนหน้าบึ้งเตะกุยกำลังคุยกำลังไปชุบครับพี่ใจเย็นครับพี่กำลังไปครับ ใจเย็นๆนะครับพี่ ผมผิดไปแล้วครับพี่ วัยรุ่นสมัยนี้อารมณ์ร้อนกันจังเลย ใจเย็นนะครับได้เกิดแน่นอนครับใจเย็นนะครับ ปึ๊บ เจอกันนะครับพี่ชุบแล้วนะครับขอบคุณที่ใช้บริการร้านเรานะครับเหรียญเกือบหมด 3,000 เฮ้ยข้างหลังมันมีตัว นี่ไงโดดแบบนี้หัวแตกกลางอากาศ ตามไปก่อนเลยเอาอีลิมก่อนเลยจังหวะนี้ อยู่ไหนกันหมดเออขออีลิมหน่อยขออีลิมหน่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยข้างหน้ามี อุ้ย ไอ้วอ อุ้ยไอ้นี่เก่ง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 เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน วงแรงจัด โอ้ยไม่ตอดหลังกู มาดิ เจ็บจัดเจ็บจัดเพื่อนเจ็บจัดตัวนี้เจ็บจัดเบอร์สองเอาหน่อยเบอร์สองขอบคุณเพื่อนอุ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นเบอร์สองเป็นว่ะ สวยเบอร์สองสวยเฮ้ยเบอร์สองมันเป็นงานจัดเลยอ่ะผมโดนปุ๊บเบอร์สองซ้อนปั๊บเขาเรียกว่าแชร์ damage ไอ้กันและกันนี่แหละคือทีมที่ผมต้องการ เหลือตัวเดียวแล้วว่าอยู่ไหนวะเอออยู่ไหนเอออุ้ยเจอละ มันแอบอยู่ว่ะ เบอร์สองมันอยู่ใต้ต้นมะม่วงครับเพื่อน แบบนี้ต้องดันไปเลยครับเหลือตัวเดียว น้อยหนาไปกินหน่อย วิ่งแบบนี้อัวรุดโอ้โหแม่งเกือบตาย ไม่เจ็บก็สาหัส ดันด่วน ขออนุญาตกินฟรีนะครับคิวนี้ ชาร์จแบบโดดโอ้โหไม่เข้าไม่ล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตาย โอ้ยเบอร์สองซ้อนทัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย